พระพุทธสิหิงค์ พระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านเมือง ตามตำนานนิทานพระพุทธสิหิงค์กล่าวว่า สร้างขึ้นโดยพระมหากษัตริย์กรุงลังกาเมื่อพุทธศักราช เจ็ดร้อย และอัญเชิญมาประดิษฐานในเมืองไทยตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัย ต่อมาในพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบแปด สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ วังหน้าในรัชกาลที่หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์จากเมืองเชียงใหม่มาประดิษฐานณพระราชวังบวรสถานมงคล พระพุทธสิหิงค์ในพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์องค์นี้เป็นพระพุทธรูปประทับขัดสมาธิราบ พระหัตถ์ทั้งสองวางซ้อนกันบนพระเพลาแสดงปางสมาธิ จากรูปแบบศิลปะกำหนดอายุในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หรือประมาณ ห้าร้อย ปีมาแล้วในรูปแบบศิลปะล้านนา องค์พระพุทธสิหิงค์หล่อจากสำริดตกแต่งผิวด้วยวิธีการกะไหล่ทองตั้งแต่พระรัศมีจนถึงฐาน แต่ทั้งนี้ไม่มีหลักฐานปรากฏชัดว่าการกะไหล่ทองทำขึ้นเมื่อใด และมีการใช้เทคนิคลงยาสีในส่วนของพระเนตร พระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือของชาวกรุงเทพ นับแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เริ่มมีการแห่อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ออกให้ประชาชนสรงน้ำในวันสงกรานต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ถือเป็นธรรมเนียมที่ได้ยึดถือปฏิบัติกันมายาวนาน ด้วยพระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปโบราณ ผลกระทบจากการแห่อัญเชิญเมื่อครั้งอดีต ทำให้องค์พระพุทธรูปที่ทำจากโลหะสำริดกะไหล่ทอง ต้องเผชิญกับความร้อนจากแสงแดด ความชื้นจากการสรงน้ำ และแป้งจากน้ำอบที่เข้าไปอุดสะสมในรอยร้าวขนาดเล็ก จนทำให้เกิดการชำรุดแตกร้าว จึงต้องหยุดอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์องค์จริงออกให้ประชาชนสรงน้ำ นับแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โครงการการอนุรักษ์พระพุทธสิหิงค์จึงเกิดขึ้น โดยกลุ่มวิทยาศาสตร์เพื่อการอนุรักษ์ สำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ กรมศิลปากร ซึ่งมีภารกิจรับผิดชอบในการอนุรักษ์โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มีหน้าที่ในการศึกษา ค้นคว้า วิเคราะห์หาสาเหตุ และกระบวนการเสื่อมสภาพของโบราณวัตถุ เพื่อหาแนวทางการอนุรักษ์ที่เหมาะสมยั่งยืน จากการตรวจสอบด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และการวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการ พบว่าพระพุทธสิหิงค์มีพื้นผิวหมองคล้ำ เกิดคราบดำ บางจุดสีผิวไม่สม่ำเสมอ มีรอยขูดขีดและรอยแตกร้าว พระเนตรที่ลงยาสีไว้แตกหลุดบางส่วน และยังพบสนิมที่เป็นสารประกอบของคอปเปอร์ซัลเฟต มีลักษณะเป็นจุดสีดำนูนขนาดเล็กๆ กระจายทั่วพื้นผิว สันนิษฐานว่าเกิดจากก๊าซมลพิษในอากาศ อาทิก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แนวทางการอนุรักษ์จึงต้องทำอย่างระมัดระวังด้วยวิธีการที่เหมาะสม โดยยึดหลักการอนุรักษ์โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุตามมาตรฐานสากล คือ รักษาคุณค่าความเป็นของแท้ดั้งเดิมให้มากที่สุด นำสิ่งที่จะก่อให้เกิดการชำรุดเสียหายออกไป โดยพยายามไม่ทำให้โบราณวัตถุเปลี่ยนสภาพไปจากเดิม และเสริมความมั่นคงแข็งแรง ป้องกันการเสื่อมสภาพ ไม่ให้เกิดการชำรุดเสียหายต่อไป โครงการอนุรักษ์พระพุทธสิหิงค์จะใช้ระยะเวลาดำเนินโครงการประมาณ สี่ เดือนจึงแล้วเสร็จ จากนั้นจึงอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ขึ้นประดิษฐานบนบุษบกณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ ให้ประชาชนชาวไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติได้มีโอกาสชื่นชมความงดงาม และเข้าสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต